สวัสดีครับ ร้าน SA ลูกตอกเบอร์สองครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยา สองห้าหกสี่ ครับ ก็ วันนี้ จะมา บอกว่าอาพอดีที่ผมบอกว่าจะเทสกลุ่มให้ชม พอดีฝนตกหนักติดต่อกัน สองสาม วันแล้วฮะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้เทสลูกให้ชม ก็ เดี๋ยววันนี้จะมา โพสต์เป็นสินค้าแทนก่อนกลุ่มกระสุนก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบ แปด ถุงได้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ยังติดตามกันมาตลอดนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้สั่งของกับผมไปก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะ แล้วก็ อยากจะขอเครดิตให้ ลูกค้าที่ ยัง ไม่กล้าซื้อ ให้ผมอีกสักนิดนะ เพราะว่าผมได้ลบคลิปเก่าออกไปจนหมดละ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สองที่ผมลงใหม่ ก็ขอแรง กดบวกหนึ่งให้ผมสักนิดนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝาก ไอ ดี ไลน์ ช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ ไอ ดี ไลน์ ถุงละหนึ่งร้อยสิบ บาทก็จะเป็น S A N R I M I X ข้างหลัง ศูนย์หก นะครับ ส่วนถุงละหนึ่งร้อยจะเป็น A M Y Z I I หนึ่งศูนย์ ครับ ราคาค่าจะส่งครั้งละ ห้าสิบ บาทครับ หนึ่งถุงหนึ่งร้อยลูก ก็ตามนี้เลยฮะ ถุงละหนึ่งร้อยสิบ บาทก็จะเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าถุง ส่วน ถุงละหนึ่งร้อยก็เหลืออยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ถุงได้ ครับผม ก็ ไม่ได้เทสกลุ่มให้ชมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าฝนหยุดแล้วผมจะเทสกลุ่มให้ชม จะมีแต่ เป้าที่ผมไปเทสมาเมื่อ อาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ได้แล้วมั้ง ประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้แล้วฮะ ก็ ระยะที่ สามสิบหก เมตร ก็ ประมาณนี้ฮะ สามสิบหก เมตร ก็จะมีหลุดมาหนึ่งนัด อันนี้ ผมยิงไปเจ็ดนัด เข้านี่อีกหนึ่งนัดออกนี่ฮะ ก็เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวผมจะเทสให้ชมครับ ก็สำหรับนี่อันนี้จะเป็น ยาแก้แพ้ ก็ เนี่ยฮะ ส่วนยาพาราก็ประมาณนี้เลย แต่ถ้าจะปิดให้มิดก็ เหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับ ประมาณนี้ ครับผมจะเหลื่อมๆอยู่นิดนึง จะมีโดดมาหนึ่งนัด เจ็ดนัดเข้านี่ครับ เจ็ดนัดเข้านี่ นัดที่แปดโดดออกมา มันจะมาโดดออกมาประมาณนัด นัดที่หนึ่งหรือที่สองนี่นะครับ ผมก็จำไม่ได้ ก็ ต้อง ขอแรงจากลูกค้าอีกทีนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มาสั่งซื้อสินค้ากับผมแล้วรบกวน บวกกดบวกหนึ่งใต้คอมเมนต์ให้ผมอีกสักนิดนะครับ พอดีลูกค้าท่านใหม่ๆเขายังไม่มั่นใจในการสั่งซื้อสินค้าก็ เลยต้อง มาขอ เสียงจากพี่ๆน้าๆที่เคยจบงานเคยซื้องานจากผมไปครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปเทสกลุ่มกระสุนมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ขอบคุณครับ